สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> จากตรงนี้ไปเนี่ยเราจะ กลับไปห้องฟิลนะ เดี๋ยวเราต้องไปชั้น2ก่อนเราลืมไป คือเราต้องได้ฟิลโอ้อะไรอะเธอ เด็กที่ไหนกัน โอ้โห เด็กที่ไหนกันโอ้โห หัวเราะใส่ขนาดนี้มาเล่นกันเถอะกู save ก่อนเลย ไปครับ จัดไปอย่าให้เสีย อ๋อจะพาพี่ไปที่ห้องนั้นใช่ไหมล่ะ คืออะไรอ่ะ มันขึ้นจุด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  กูพร้อมจะคลิกไปทางขวา <laughs> เราพร้อมจะคลิกหนีไปทางขวา เฮ้ยแต่น้อง ถ้าเล่นกับพี่พี่มีไฟฉายนะพี่ส่องปุ๊บ สู่สุคติเลยนะครับ เปิดไม่ได้เด็กที่ไหนมาเล่นแถวนี้โอ้ กุญแจเด้ ไม่ได้เหรอ โอ้โห ขากลับกูไม่รอดแน่นอนครับ เราทำใจดีๆกันไว้ก่อน <laughs> กูไม่เอา อะไรลูกบอล เอ้ย เอ้าแล้วเรามาโผล่อย่างนี้ มินตราดูลูกด้วยร้องนานแล้วเอ้า ค่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะมันหลอนแล้วเนี่ย นี่มันหลอน ลูกชายของฉันกำลังร้อง อุ้มมา อ๋อนี่ไงขวดนม รีบวิ่งไปเอาขวดนมมา ดูได้โต๊ะทำงานมีอะไรไหมฉันเขียนนิยายค้างไว้อ๋อเป็นนักเขียนนะโอเค ลูกเอานมไปกินสิ นี่คุณไม่สบายเหรอ ดูเหมือนจะตัวร้อนๆนะ งั้นวันนี้คุณไม่ต้องไปทำกับข้าวหรอก เดี๋ยวผมเอาไปซื้อมาให้กินเอง ขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ คุณอยู่ดูลูกดีกว่ามั้ง ก็ได้ค่ะ นี่มันหลอน ชัวร์มันหลอนเห็นอนาคต เป็นไงบ้างหลายวันแล้วดีขึ้นบ้างไหมอ่ะเป็นโควิดหรือเปล่า ก็ดีขึ้นแล้วค่ะอยากออกไปข้างนอกบ้างนะ ทำไมหน้าเราแบบนั้น ไว้ให้ลูกโตสักหน่อยดีกว่านะช่วงนี้คุณอยู่บ้านไปก่อนโอ้มันน่าเบื่อ ค่ะงั้นก็ได้ดูหน้ากูสิ ผมไปทำงานก่อนนะ เฮ้ยให้เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านมันน่าเบื่อนะจะบอกให้โอ้โหต้องกดเก็บจานแน่เลย เก็บ โอ้โหเราเป็นแม่บ้านแม่เรือน ฉันเก็บจานเก็บไม่ได้ฉันนี้ทำจากไม้โอ้โหเราต้องมาซิงล้างจานก่อน เอาจานลงไป ใช้จานกับซิงล้างจานไม่ได้เอาจานผสมกันก่อนได้ไหม ล้างดิ ใช้จานกับน้ำยาล้างจาน อ๋อไม่ใช่เก็บมาก่อน ใช้จาน ล้างไงเนี่ย ก๊อกน้ำโอ้เปิดก๊อกน้ำก่อนโอเค จึ๊ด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  อีกใบหนึ่ง กดลงมาอีก ใช้ดิ อันนี้ทำไมไม่ใช้อ่ะล้างดิ ล้าง อันนี้มันสะอาดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนมันอันนี้คือมันยังมีข้าวอยู่เลยปะเนี่ย อันนี้ไปเก็บ ได้ใบหนึ่งแล้วมันเหลืออีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งยังล้างไม่สำเร็จเลยกดน้ำยาล้างจานก่อน กดแล้วกดอีกกดแล้วกดเยอะๆเลยแล้วก็ใส่ลงไป ล้างสิครับ มันไม่ล้างว่ะ ไม่ล้างกูไปละฉันยังไม่ได้ล้างจานเลย อ่ะหยุดน้ำก่อน ล้างสิเธอ ล้างเอาลงไป เอาไป ทำไมมันไม่ล้างล่ะเนี่ย ล้างสิ <laughs> จนเพลงมันดับไปแล้วเนี่ย <laughs> เธอจะต้องล้างจานเดี๋ยวนี้ มินตรา หรือว่ากดกินวะ กดคลิกขวาได้ไหมไม่ได้คลิกขวามันไม่ยอมกินน่ะ มันก็ต้องล้างแน่แล้ว มันไม่ยอมล้างอ่ะ ล้างสิ please ล้างเสร็จแล้วป่ะเนี่ย เก็บไปเลย ไม่ต้องล้างก็ได้ ทิ้งไป ทำไมไม่ยอมล้าง <laughs> ฉันทำอะไรผิด ได้โปรดล้างจานหน่อยเถอะ ล้างสิเธอ เธอมีความแค้นกับฉันเหรอ <laughs> มินตรา เธอต้องล้างจานเดี๋ยวนี้ ทำไมไม่ล้างวะ กดคลิกขวาก็ใช้ไม่ได้นะมันเหมือนมีไข่ดาวอยู่บนจานอะ ล้างดี กดลงมาแล้วเนี่ย กดแล้วก็ล้างสิ อะไรวะ มันไม่ยอมล้างอ่ะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใช้จานกับถังขยะก็ไม่ได้ทิ้งก็ไม่ได้ล้างก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โอ้โหลดใหม่ก็ได้วะลองดูนะมันอาจจะมีปัญหาก็ได้ โอ้ยต้องมาให้นมลูกใหม่เนี่ย เธออ่ะทำไม ทำให้จานมันบั๊กเหรอ เร็วๆ มันก็ต้องล้างจานถูกแล้วปะวะ เร็วๆ อยากไปข้างนอกด้วยเนี่ยจะรีบล้างจานแล้วรีบไป เนี่ยจานเรายังไม่ได้กินเท่าไหร่เลยปะ เอาผสมกันใช้จานกับจานไม่ได้ กดสไลด์ลงไป กดลงไปดิ ใบนี้มันไม่ยอมทำอ่ะ ต้องกดหลายๆทีเหรอ อึกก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 ึกเด้ หรือว่าเราต้องกดน้ำสไลด์อีก เนี่ยกดลงไปจนหมดขวดแล้วมั้งเนี่ย ล้างดิ อะไรวะ <laughs> โอ้ยได้โปรดเถอะ please ล้างหน่อย ไม่ล้างอ่ะ ก็ได้ใบเดียวอ่ะ เนี่ยโอ้ เก็บไม่ได้ ฉันเก็บจาน ถังขยะโอ้ อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ยอมไปล่ะเนี่ย ฉันจะหลอนอยู่นี่อีกนานไหมเอ้ยอันนี้คืออะไร ถุงขยะ ใช้ถุงขยะกับถังขยะโอ้โห เทขยะลงไป โอเค ล้าง โอ้โหล้างเดี๋ยวนี้มึงต้องล้างเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วจะ10 นาทีแล้ว <laughs> เอาแล้วไฟก็ดับ แม่จ๋าสระผมให้หนูหน่อย ได้สิจ๊ะ เฮ้ยยังวนเวียนอยู่กับการ อาบน้ำถูสบู่ มึงโดน ใช้แชมพูกับลูกชาย ใช้สิ ใช้กับลูกชาย เดี๋ยวก่อน อะไรกะเปิดก๊อกน้ำ ฝักบัว แก้วก๊อกน้ำ ลูกชาย ใช้สิ ขี้ขวา ไม่ใช่ มึงใช้แชมพูกับลูกชายเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โห มึงเดินขึ้นไปบนนั้นได้ไงอะ ทิ้งลงถังขยะแม่งเลย <laughs> กลับมานั่งโอ้โหโอเค นี่ถูหัวนะลูก ตอนนี้หนูก็โตขึ้นเยอะแล้วนะ แต่พ่อบอกว่าแม่ต้องรอให้หนูโตกว่านี้อีกสักหน่อย มันโตจริงนะมันดูเหมือนแบบน่ะ ถึงจะพาแม่ไปข้างนอกไม่ใช่แน่เลยวิญญาณเด็กอะมันต้องแบบ อยากได้พ่อแม่ พ่อไม่ยอม พ่อหนูไม่ยอมพาแม่ไปไหนเลยทำไมแม่ไม่อยากอยู่กับหนูแล้วหรอ แม่ไม่รักหนูแล้วใช่ไหม เปล่าจ้ารักสิจ้า ก็หนูเป็นลูกแม่นี่ แล้วถ้าหนูไม่ใช่ลูกแม่ล่ะแม่จะรักหนูไหมกูว่าแล้ว พูดอะไรแปลกๆแบบนั้นล่ะจ๊ะ รีบล้างหัวเธอเดี๋ยวไม่สบาย โอ้โหย ฉีดน้ำล้างลงมา จริง ไอเด็กเนี่ยมันอยากได้ นี่คะ คุณคะลูกเรา5 ขวบแล้วจะไปฝากโรงเรียนยังเนี่ย จริงๆควรจะไป7 ขวบนะเดี๋ยวผมดูโรงเรียนให้นะ ไปด้วยได้ไหมจะให้อยู่แต่ในบ้านเหรอคุณดูลูกไปเหอะ ฉันอยากไปด้วยนี่ไม่ได้ไปไหนมาหลายปีแล้วไปหลายปีเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วมึงหลอนแล้ว นะคะกัน ก็บอกว่าไม่ได้ไงผมไปเอง ทำไมต้องเสียงดังด้วยล่ะเรื่องแค่นี้ แม่จ๋าหยิบน้ำแดงให้หนูหน่อยโอ้มึงกุมารทองเอาไปกินเลย ทานแต่น้อยนะลูกมันหวาน นี่กันฉันเบื่อมากมาหลายปีแล้วนะให้อยู่แต่เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านน่ะ แถวนี้เงียบมากเลยนอกจากคุณกับลูกแล้วฉันไม่เห็นใครสักคนเลยอ่ะ โดนผีบังตาด้วย คุณอย่าคิดมากเลยรีบกินข้าวเถอะผมต้องรีบไปทำงาน ไม่วันนี้ต้องรู้เรื่อง โอ้ย มึงอย่าขังกูไว้แบบนี้ลูกหลับแล้วฉันต้องหาทางออกไปข้างนอกบ้าง เอาว่ะ เสื้อสีน้ำเงิน เก็บเสื้อลูกมา รูปภาพมีอะไรบ้างวะ มันเขียนว่าอะไรนะ มันเหมือนอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน โอ้มันขยับได้นะ อ๋อโอเค เป็น puzzle นะ ยังดูไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรนะแต่สีดำนี่น่าจะอยู่ด้วยกันนะจริงๆสีดำน่าจะถูกแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันบั๊กนี่วะ มันบั๊กโอ้โหแย่แล้วเอาใหม่ มันบั๊ก จริงมันบั๊กไปอันนึงอ่ะ ทำไงวะเนี่ย ชิบหายละ ไม่จริงนะ ไม่เอาแบบนี้ กดข้างหลังได้ไหมเคลียร์ไปหน่อยไปหน่อย ขอบใจมาก มึงอย่าบั๊ก โอ้โหมึงยังบั๊กอยู่เลยไม่เอา ไม่ได้แล้วเนี่ยทำไงเนี่ย จริงมันบั๊กจริง โอ้โหรูปซ้อนกันอย่างนี้พลาดแล้วไม่น่าเลยงื้อต้องไปโหลดตรงไหนเนี่ย นี่เล่นกลับมาอย่างเร็วเลยนะ <laughs> ได้โปรดเถอะนะ please อย่าบั๊กนะ แล้วตรงเนี้ยมันกดเซฟไม่ได้นะ มันดูเหมือนเกมปริศนา ค่อยๆกดนะค่อยๆกดอย่าไปรีบร้อน หรือมันยังไม่ครบวะ <laughs> หมุนมาจะ 15-20 นาทีแล้ว ถอยก่อน นี่ไงโอ้โหเราควรมาดูรูปนี้ก่อน มันสกปรกมากเลยอ่ะเอาเสื้อเช็ดเลย ไม่ได้ เซฟได้แล้ว บันทึกก่อนเลยเดี๋ยวบั๊กอีก ดูตู้เด้ มันล็อก มีคลิปหนีบกระดาษในกล่องแปรงเอามาตัดได้ไหม ตัดแล้วกลายเป็นที่แกะ เรานี่มันฉลาดจริงๆห้องน้ำ เข้ามาทำอะไรมืดๆแชมพูไม่ได้แล้ว ก๊อกน้ำ เปิดทำไมปิดสิ ห้องน้ำไม่เข้าหรอกมันไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวมีเสื้อสีแดงอีกตัวหนึ่งอะตรงเนี้ย การล็อกประตูไว้ด้านนอกเหมือนเดิมทุกครั้งเลยอะ ต้องหาทางออกทางอื่น ไขไปเลย บ้าตายมันขังประตูอยู่อย่างนี้ไม่ได้เด้ แต่เห็นนะว่าเป็นสี ม่วงๆหน่อยดำสีม่วงๆแล้วก็เหลืองๆลงมา สวิช อะไรอีกอะ สวิตช์หายไป เปิดพัดลมไม่ได้ถ้าไม่มีสวิตช์ บ้าไปแล้ว มันล็อก แกะสิ ตู้อย่างดีสะเดาะกุญแจไม่ได้ อะไรครับเนี่ย คุกเหรอ นี่คุกหรือเปล่า ทำไงดีวะเราก็ต้องแก้ปัญหาไอ้ puzzle รูปนี้ให้ได้ แต่เมื่อกี้เห็นแล้วนะว่าสีม่วงอยู่ด้านบนๆสีเหลืองอยู่ด้านล่างๆ โอ้โห เจอแล้วฟองน้ำ โอ้โหก็ไม่รู้ว่ามันเดินมาอีกห้องหนึ่งได้ ติดเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย กูไม่กลัวเลยกูกลัวติด เอาไง เอาไง มาเลย <laughs> นั่นใครอ่ะ ใครก็ช่างกูไม่กลัวหรอก กลัว puzzle เมื่อกี้มากกว่าเยอะเลย ฟองน้ำยาผสมนี่ต้องใช้ได้แน่นอน เนี่ย จริง มันต้องถ่ายรูปไปเลยอ่ะคือ โอ้ คือก็ไม่รู้ว่ามันเดินไปข้างๆได้นะติดอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย แล้วรูปมันก็เดาไม่ได้ด้วยนะ ว่ามันแบบยังไงเพราะว่าพิกเซลมันแบบ หน้าตาพิกเซลมันไม่ได้อะ เรียบร้อยโอ้ my god คือมันเป็นรูปที่แบบเดาไม่ได้แล้วเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่ามันเดินไปห้องข้างซ้ายได้อีกแล้วก็แบบติดอยู่เป็นจะชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โหกร่อยเลยมา ได้กุญแจมานะ คือแบบบางทีเงี้ยมันเมื่อกี้มันชี้ไม่สุดไงคือมันชี้มาอย่างเงี้ย แล้วแบบมันไม่ขึ้นไง ก็เลยไม่น่านะจริงๆแบบอาจจะมีสัญลักษณ์นิดนึงว่าแบบเอ้ยมันไปห้องนั้นได้อะไรเงี้ยแบบ โอ้ย โกรธมา ไม่ได้ว่ะใช้กระตู้นี้มั้ง เปิดมาแล้วเสื้อ3ตัว ลุยรวมกันเป็น โอ้ยเชือก เสื้อจากเสื้อรวมกันเป็นเชือกแต่มันเหมือนเชือก3สีเลยอ่ะ น่ากลัวจัง อ่ะแต่เราจะออกไปทางหน้าต่างนะ ปึ๊บ ออก แล้วเราปีนออกมานะ แม่จ๋าจะไปไหนเดี๋ยวแม่มานะลูก แม่ต้องอยู่กับหนูแม่ห้ามไปไหนทั้งนั้น ไม่ได้หรอกลูกแม่ติดอยู่ในบ้านนี้มา5 ปีแล้ว โทษตกใจหมดลงมาทำไมเร็วจังเลยอ่ะตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วหนูลงมาทางไหน นี่ลูกลงมาได้ไงลงมาทางไหนประตูมันล็อกนี่ ลูกจะเอาไง โอ้โหลูก นี่แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ โอ้โห บอกแล้วว่าหลอน ใช่ฉันจำได้แล้วฉันไม่เคยมีลูกนี่นะ ไปวิ่งเลย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเปิดสิ เข้าไป เข้าไปสิ เฮ้ยมันกลับมาในบ้านไม่เอา โอ๊ย อย่าแล้ว ห้องน้ำเหรอ ไม่ได้ โอ้ตายเลย ไม่จริงนะ โอ้โห ทำไมทำกันแบบนี้วะ นี่คือโมโหแล้วนะโมโหเกมแล้ว แม่งเอ้ยไม่อยากพูดไม่พอเลย กูไม่กลัว กูกลัวบั๊กมากกว่ากูบอกเลย เข้าบ้านใหม่เด้ ถ้าบันทึกตรงนี้จะตายทำไงเนี่ย เข้าไปซ่อนในห้องน้ำอุ้ยไม่ได้ตายเลยโดนดึงคอ โอ้โห หรือว่าเราไม่ควรเข้าบ้านวะแต่ต้องลองก่อน เรายังไม่ได้ลองวิ่งขึ้นบันไดนะ ลองอีกทีไหม ไม่ได้เว้ย แต่ห้องน้ำเนี่ย ไม่ได้ หรือว่าเราไม่ควรเข้าบ้านวะ เราวิ่งเลยไปได้ไหม วิ่งเลยไปเลย ไม่ได้มันไม่ให้ออก มันก็ต้องเข้าเนี่ยแหละ ขึ้นไม่ได้โอ้ยอย่าเข้ามา ต้องขึ้นอีกทีโอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะ คือยังไงวะ กดสวิตช์ได้ไหมอะไรได้ไหม ตู้ไหม ห้องน้ำมันเข้าไม่ได้อะพอเข้ามันก็ตาย ชั้นบนก็ขึ้นไม่ได้นะ รูปภาพได้เปล่าวะ รูปภาพก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ห้องน้ำก็ไม่ได้ เอาวิ่งสวนกลับมาก็ตายทันที ไฟฉายเหรอ ใช่ไหมมันส่องไฟฉายใส่เด็กได้ใช่ป่ะ ไม่จำเป็นอะไรละมันส่องไฟฉายใส่เด็กไปดิ ส่องไฟฉายไปดิ หรือเราปีนกลับนี่เลยได้ป่าวะ เราปีนกลับไม่ได้นะมันไม่ให้ปีน เราวิ่งเข้าหาเด็กเลย มา ไม่ได้ จากกลัวกลายเป็นโมโหแล้วเนี่ยตั้งแต่ไอ้ puzzle นั่นแล้วอ่ะ ตู้นี่ก็เปิดไม่ได้อะไรก็เปิดไม่ได้ ไปห้องนี้ หรือไปห้องข้างๆต่อวะ จริงเราต้องไปห้องครัวแน่เลย ในเมื่อมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วเราต้องไปห้องครัว ปั่นซ้ายไปเลยมันเป็นอีกห้องเดียวที่มันเหลือแล้ว ถ้าห้องครัวไปไม่ได้ก็ไม่มีให้ไปแล้ววิ่งไป นี่ไง ลบ ไม่เห็นหรอก เสียใจด้วย ไม่ต้องมาตาเอ๋นะ ไปเหอะ โอ้ยรอดแล้วมันน่าจะไปแล้วล่ะ โอ้ ใช่แล้วฉันจำได้ฉันมีหนังสือสวดมนต์ น่าจะอยู่ที่ชั้นบนมึงก็ไปสิ ไปเลย ขึ้นด่วนเลยนี่ไง ไม่ใช่ นิยายแต่เป็นหนังสือสวดมนต์ต่างหากล่ะ คลิกขวาคลิกขวา ฉันจำได้แล้ว ฉันมาเที่ยวพักร้อนที่บ้านของกันในต่างจังหวัด สวดมนต์สิ และที่สำคัญเราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น อย่าเข้ามานะ สวดมนต์นะเว้ย สวดแล้วคลิกขวา P R A Y P P R A Y P R A Y เรียบร้อย ดูถูก skill การ พิมพ์ภาษาอังกฤษมากเกินไปแล้วนะเว้ยแทบจะ1 นาที 50 คำเลยนะ โอ้ย ปวดหัวจังเลยนี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนนะ ใช่สิต้องรีบไปหาฟิวที่เหลือโอ้โห โอ้ยกลับมาแล้ว โอ้โหบันทึกก่อนเลย ชั่วโมงครึ่งครับที่เห็นไปทั้งหมดตอนนี้ชั่วโมงครึ่ง แต่เล่นให้ต่ออีกนิดนึงนะ เฮ้ยกระสือเหรอโอ้กูกลับแล้ว อะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะ ค้างเหรอ โอ้ my god ค้างจริงไม่ได้ล้อเล่น ทำกรรมอะไรมาวะเนี่ยเดี๋ยวไว้มาเล่นใหม่คราวหน้านะอารมณ์เสียแล้วมันจะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะ เพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ